เพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะว่า เมื่อหลังอายุ สี่สิบ เนี่ย ไม่ว่าใครจะเรียนจบอะไรมา เรียนจบสูงแค่ไหน มันก็ไม่สำคัญมากเท่ากับว่า คนคนนั้นสามารถวางแผนชีวิตได้อย่างดี และก็ปลอดภัยแค่ไหน คุณจะสวย หล่อ ขี้เหร่แค่ไหน สุดท้ายก็ต้องยอมรับ ริ้วรอยความแก่ก็เข้ามาอยู่กับเราได้ ไม่แตกต่างกันค่ะ พอหลังอายุ หกสิบ ไม่ว่าคุณจะมียศถาบรรดาศักดิ์แค่ไหน ทำงานอะไรมาก็ตาม สุดท้ายก็ต้องลงมาเป็นคนธรรมดาเท่าเทียมกันอยู่ดีค่ะ พอเกษียณอายุแล้วก็ต้องถอดหัวโขนออก ไม่ว่าคุณจะอยู่ในบ้านหลังใหญ่แค่ไหน สุดท้ายเราก็ต้องการแค่มุมเล็กๆ เท่านั้นค่ะเพื่อนๆ ที่จะเอาไว้เป็นที่พักผ่อน มีบ้านสวน มีชีวิตที่เรียบง่าย หรือมีชีวิตที่พอเพียงอย่างที่ทุกคนเห็นอย่างนี้ล่ะค่ะ